สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุขคนครับผม พ้อกันตอนบ่ายพี่น้อง แดดฮ้อนเปรี้ยงเลย อยู่กับนายพรานนะคือเก่าแหละครับผม
สวัสดีครับ
พาพี่น้องมาดักปลาไหลพี่น้องผม สภาพไม้ เป็นห้วยน้อยๆนี่แหละพี่น้อง เป็นคลองน้อยๆกันไปคนครับผม แต่ทางนี้เป็นแม่น้ำท่ามครับผม อีกฝั่งหนึ่ง แม่น้ำท่ามครับผม พูนครับ แม่นหมดแล้วครับ เขตแม่น้ำท่าม ดักปลาไหลกันพี่น้อง เหยื่อเฮาสูตรเก่าบ่พัน
สูตรเก่าครับ
หอยเชอรี่ไข่ไก่
ใส่ไข่
เหยื่อมันที่สุดในโลก <laughs> ตุ่มก็เป็นตุ่มมันเฮาคือเก่าแล้วพี่น้อง สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ สั่งตุ่มเข้ามาได้ครับเด้อ ค่าขนส่งช่วงนี้แพงขนาดครับผม บวกบ่ว่าจะเป็นบวกไอ้พื้นที่ พื้นที่ห่างไกลพื้นที่ไอ้ พื้นที่เสี่ยงจังซี้ครับผม ก็เจ้าจะบวกเพิ่มครับผม ของก็ขึ้นราคาพี่น้องเอ้ย จักสิรอดบ่ดอก ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม นี่ครับวิธีดัก มันก็จะกวดให้มันเป็นบวกจังซั่นแหละครับผม กวดให้เป็นหลุม บ่ต้องใส่น้ำเลิกพี่น้องดักปลาไหล ปลาไหลเขาบ่หากินอยู่เลิกดอกครับผมหากินน้ำตื้นๆ อืม ตะไคร้ก็แพงขึ้นพี่น้อง ตะไคร้ก็ขึ้นราคา ผมไปซื้อเมื่อวานนี่ขึ้น พวดเดียว ร้อยห้าสิบ ป๊าบ ค่าขนส่งก็มาบวกอีก นะ ดักกับพี่น้องเบิ่งตอนนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราจังมาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นหมู่หรือเป็นจ่า <laughs>
ไปใส่กันเลย
มื้อเช้าจังมายามตุ่มนำกันครับผม แดดกะแดดฟ้าฮ้อง โอ้ยจักสิตกบ่ตก ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วครับผม ปลาไหลก็หนีเข้ารูเบิดแล้วก็บ่จักดอก จังมาลุ้นนำกันมื้อเช้าครับผม หวัดดียามเช้าพี่น้องผม ครับพี่น้องมายามตุ้มปลาไหลก็แล้วครับ บ่เช้าปานใดแล้วครับแต่เว้นขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ นี่คือรุ่นคุณพ่อ
ไปยามตุ่มพี่น้องสวยแล้ว หลังแรกแหกมัน
อืมมันเป็นปวดปวดนะ
โอ้ย
ยังไม่ตีปวดไปยัง หนังข้างนอกนะ โอ
เฮ้้ย เอาอีกแล้ว หลังแรกแหกมันเอาเอาอีก
ยังในที่กันไปน้อง
โอ้ย หลังต่อไปพี่น้อง <laughs> หลังที่สองครับผม
โอ้ย
มีอีกเหรอ
ดับเบิดแล้ว
โอ้ย คือบ่น้องพี่น้องเลย มีปลาไหลบ่น้อไหมเนี่ย ให้ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับผม ลุ้นนำกันยาวๆเลยครับผม อ๋อ เห็นเด้
ตัว
เออ
มาถอดงาครับ
สั่นได้ไหม อ่ะพี่น้อง มาแล้วครับเตรียมเรียกห้อง
นี่บ่ ดูโซ่ดูโซ่นะ
หลังที่สาม
ทำทำ
<laughs> ยังได้เตรียมเหลียว
มาล้างมือแล้วที่เปียก
โอ้ย
เปียกสิโอ้ นี่อยู่
เฮ้ย
ตัวแต่ถอดง่ายนะครับ
มาอีกหนึ่งเต็มพี่น้องโอ้ใส่สวย ยอดสุดยอด
อ่าก็บลง เอาฟังกันได้เป็น ฟังกันเลย
สองเต็มแล้วพี่น้องผม หลุนมุงลังใกล้ๆ นะ มีหลุนมีหลุนพี่น้อง
น้ำไม่ใส่
น้ำน้อยๆ
เป็นแข็งเลยตัวนี้ โอ้อันปูรูเลย
โอ
ตรงบ้านมัน้
ยดินอัดง่ายมัน โอ้ฟ้าวฟ้าว ว่าเสียวแขนแขนบ่แม่นต้น อุ้ย ไม่เป็นในยางคือตกตะหลุมเด้อ
รับไปด้วย โอ้
โอ้ยหลังนี้ก็เฝ้าอีกแล้วพี่น้องผม เอ้ย สภาพไหม ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำถ้ำ
ฟังมันบ้าง
ดักไว้ทั้งสองฝั่งเลยพี่น้อง รุ่นต่อไปครับผม พูนครับพี่น้องอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวน้าผ่านไปเอาครับผม เอา เดี๋ยวมาแล้ว เฝ้าอีกบ่
สองสอง
โอ้
รอบมาดัก
เจ็บท้องอีกแล้ว
หามันเลื่อนขึ้นขึ้น ก็ ไปอยู่ว่า บ่
ในป่าผืนบ่
บ่
งั้น มองไหนเนาะ มองนี่แหละ งานบ่ โอ้ยหลงมองใส่ตุ่มละบัดนี้พี่น้อง
นั่น
เห็นบ่ โอ้ เดี๋ยวว่าผิดมองบ่ โอ้ย ตุ่มเสียบัน พี่พี่พี่อยู่พี่ โอ้ย ดักหมองนึงไปหาหมองนึงก็บ่เห็นแล้ว
โอ้ยมากเลย
ปิงไหนปิงไหน
อืมเนาะ ปลาไหลต่ำกัน เงื่อนขึ้นกัน ดีไหลต่ำนี่ดี
เดียเดีย
เงื่อนขึ้นเลย โอ้ใหญ่หมูเลย
โอ้ใส่สวยพี่น้อง หมกใหญ่เลย ฮะ มาเรื่อยๆแล้วครับผม <laughs> สามเติม
แต้มสามแต้ม
รุ่นต่อไปครับผม
โอ้ยตา
เข้าอีกแล้ว โอ้
มันน่าว่าเขาใส่
เก็บทองอีกแล้วผ่านหยุด เอาเบื้องหลังนี่พี่น้อง
เย็บขึ้นเลยเนาะ นั่นแหละ
โอ้ย
นี่ เก้า สองหลัง ไม่เลยสองหลัง
เข้าอีกแล้วครับผม โอ้ย หลังที่เท่าใดแล้วบุญนี่พี่น้อง
โอ้
โอ้ยไม้นี่ไหม
ตามบ้านสู้
เฝ้าเฝ้าพี่น้องเฝ้า
มันอีกอย่างนึงไปเป็นคน
เดี๋ยวในปลาเผือเพีย
ฮะ
ในปลาเผือ
นั่น
หืม หกบ่เข้าไปน้ำเด้อมาพี่น้องเบิ่งดู หลังสุดท้ายครับผม
มันคือว่า
โอ้ยอีกแล้ว โอ้ย ลุบลุบลุบอีกแล้ว
สามแต้ม
ยำเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กลับไปสรุปผลงานอยู่บ้านพุ่นละครับผม พอกันอยู่บ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันพี่น้องผม เก็บบรรยากาศฝากพี่น้องจังหน่อยกัน <laughs> ผลงานเฮาโซนี่พี่น้องผม โอ้โห สามเต็ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองหลังพี่น้อง โอ้ย เลยสามเต็มตัวใส่สวยอยู่พี่น้อง ใหญ่เลย เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแล้วครับผม สวัสดีครับ